สรุปเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ ป .6 สอบเข้า ม .หนึ่ง เรื่อง สารละลาย คอลลอยด์ และสารแขวนลอย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการสรุปเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ ป .6 สอบเข้า ม .1 ค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสารละลาย คอลลอยด์และสารแขวนลอยค่ะ ว่าแต่เอ สารละลาย คอลลอยด์และแขวนลอยเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ น้องๆจะต้องจำแนกประเภทของสารให้ได้ก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจำแนกประเภทของสารตามลักษณะของเนื้อสาร เราจะจำแนกได้สองประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือสารเนื้อเดียว ประเภทที่สองคือสารเนื้อผสมค่ะ สารเนื้อเดียวคือสารที่มีลักษณะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนสารเนื้อผสมเป็นสารที่มีเนื้อของสารเนี่ยไม่ผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน สารเนื้อเดียวเราจะแบ่งออกเป็นสารบริสุทธิ์และสารละลายค่ะ สารบริสุทธิ์ก็แบ่งแยกได้เป็นธาตุและสารประกอบ ส่วนสารเนื้อผสมนะคะ จะแบ่งออกเป็นคอลลอยด์และสารแขวนลอย โดยที่สารละลาย คอลลอยด์และสารแขวนลอยเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นสารผสมเหมือนกันนะคะ แต่ลักษณะของสารละลายเนี่ยเขามีเนื้อเดียว ลักษณะมองดูแล้วเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็เลยจัดอยู่ในกลุ่มของสารเนื้อเดียว สารละลาย ถ้าเราเรียกในภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกเขาว่า solution สารละลายคืออะไรนะคะ สารละลายเนี่ยมันคือของผสม แต่เป็นของผสมที่มีลักษณะเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นสารละลายก็เลยจัดอยู่ในสารเนื้อเดียวค่ะ ถามว่าสารละลายเกิดขึ้นมาจากอะไร สารละลายเนี่ยเกิดมาจากการที่นำสารบริสุทธิ์ตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปค่ะ เอามาผสมรวมกันในอัตราส่วนที่มันไม่คงที่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ สารละลายเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวทำละลายค่ะ ตัวทำละลายตัวนี้นะคะ บวกกันกับตัวละลาย หรือที่เราเรียกกันว่าตัวถูกละลายนะคะ ตัวละลายหรือตัวถูกละลายก็คือตัวเดียวกันนี่แหละนะคะ รวมกันแล้วก็จะกลายเป็นสารละลายค่ะ ในสารละลายนี้จะมีตัวทำละลายนะคะ มีปริมาณมากกว่าตัวละลายค่ะ ตัวละลายก็จะมีปริมาณน้อยกว่าค่ะ ส่วนสถานะของสารละลายเนี่ยจะมีสถานะอะไร ก็จะมีสถานะเหมือนกันกับสถานะของตัวทำละลายค่ะ ในสารละลายหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีตัวทำละลายปริมาณมากกว่าตัวละลาย เพราะฉะนั้นสถานะของสารละลายรวมทั้งหมดเนี่ยก็เลยมีสถานะเหมือนกันกับตัวทำละลายค่ะ ทีนี้สถานะของสารละลายมีกี่สถานะบ้างล่ะ ถูกต้องค่ะ สถานะของสารละลายเนี่ยมีทั้งหมด สาม สถานะค่ะ มีสถานะอะไรบ้างนะคะ สถานะของสารละลายก็คือสถานะของแข็ง ของเหลว และก็แก๊สค่ะ มีทั้งสามสถานะเลยนะคะ ใครที่ยังจำว่าสารละลายเนี่ยมีเพียงแค่สถานะเดียวคือของเหลว จำใหม่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ สารละลายเนี่ยมีสถานะทั้งสามสถานะเลยค่ะ ตัวอย่างของสารละลายที่มีสถานะของแข็ง เช่น เหรียญบาทค่ะ เหรียญบาทที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยประกอบขึ้นมาจากตัวทำละลายก็คือทองแดง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกันกับตัวละลายก็คือนิกเกิลอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วก็กลายเป็นสารละลายที่มีสถานะเป็นของแข็ง นอกจากเหรียญบาทแล้วเนี่ยก็ยังมีสารละลายที่มีสถานะของแข็งอีกหลายชนิดเลยนะคะ เช่น ทองเหลืองที่ทำกระทะทองเหลือง หรือนาคที่ไว้ทำเครื่องประดับ นิโครมนะคะ ที่เอาไว้ทำอุปกรณ์ต่างๆ หรือสารละลายที่อยู่ในสถานะของเหลวค่ะ สารละลายที่อยู่ในสถานะของเหลว เช่น น้ำอัดลมค่ะ น้ำอัดลมเนี่ยจะมีน้ำเป็นตัวทำละลาย และมีตัวละลายได้แก่น้ำตาล สีผสมอาหาร แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สารแต่งกลิ่น และสารอื่นๆค่ะ สารละลายที่อยู่ในสถานะของเหลวนอกเหนือจากน้ำอัดลมก็มีอีกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เช่น แอลกอฮอล์ที่เราใช้ล้างมือ น้ำเชื่อม น้ำปลา น้ำเกลือ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสารละลายซึ่งอยู่ในสถานะของเหลวค่ะ ส่วนสารละลายที่อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อากาศค่ะ อากาศในบรรยากาศของเราเนี่ยมีแก๊สไนโตรเจน เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแก๊สไนโตรเจนซึ่งมีมากที่สุดในบรรดาแก๊สต่างๆ จึงจัดเป็นตัวทำละลาย ส่วนแก๊สอื่นๆ เช่น แก๊สออกซิเจนมีอยู่ประมาณ ยี่สิบจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ และแก๊สอื่นๆอีก ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงจัดเป็นตัวละลายค่ะ ซึ่งมีน้อยกว่า นี่ก็เป็นตัวอย่างของสารละลายในสถานะของแข็ง ของเหลว และแก๊สค่ะ เรามาดูสมบัติของสารละลายกันบ้างค่ะ สมบัติของสารละลาย สารละลายเจือจางค่ะ หมายความว่าสารละลายนี้เป็นสารละลายที่มีปริมาณของตัวละลายเนี่ยอยู่น้อย หมายความว่าในสารละลาย จะมีตัวละลายปนอยู่เพียงแค่เล็กน้อย แบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นสารละลายเจือจาง ส่วนสารละลายเข้มข้นหมายความว่าเป็นสารละลายที่มีปริมาณตัวละลายเนี่ยอยู่มากค่ะ โดยทั่วไปแล้วก็จะมีตัวละลายเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็จะมีตัวละลายเนี่ยละลายอยู่ในสารละลายเนี่ยเยอะมากนะคะ เราก็เลยเรียกสารละลายชนิดนี้ว่าสารละลายเข้มข้น ส่วนสารละลายไม่อิ่มตัว หมายความว่าสารละลายที่มีปริมาณตัวละลายน้อยกว่าปกติที่ควรจะละลายได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวละลายเพิ่มลงไป มันก็ยังสามารถละลายได้อีกค่ะ ให้นึกถึงเวลาเรากินข้าวนะคะ ถ้าสมมติว่าเรากินไม่อิ่ม ถ้าเรากินไม่อิ่มเราสามารถกินข้าวได้อีกไหม กินได้ใช่ไหมคะ ถ้าเรากินข้าวได้อีก มันก็เหมือนกันกับสารละลายไม่อิ่มตัวค่ะ สารละลายไม่อิ่มตัวคือมีตัวละลายอยู่น้อย ถ้าเราใส่ตัวละลายเพิ่มไปอีก มันก็ยังสามารถละลายได้อีกค่ะ แต่ถ้าเป็นสารละลายอิ่มตัว หมายความว่าเป็นสารละลายที่มีตัวละลายอยู่เต็มที่แล้วค่ะ ถ้าใส่ตัวละลายลงไปอีก ก็จะไม่สามารถละลายได้อีกค่ะ ที่อุณหภูมิคงที่ ให้นึกถึงตอนเรากินข้าวอิ่มๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากินข้าวอิ่มแล้วเนี่ย เราจะยังสามารถกินข้าวได้อีกไหมคะ ไม่ใช่ไหมคะ เราก็ไม่สามารถกินข้าวได้อีกค่ะ เนื่องจากว่าเราอิ่มแล้ว ก็เหมือนกันกับสารละลายอิ่มตัวตัวนี้ค่ะ สารละลายอิ่มตัวก็คือมีตัวละลายอยู่เต็มที่ไม่สามารถเพิ่มได้อีกค่ะ แต่จะมีสารละลายอยู่บางชนิดนะคะ ที่เมื่อเพิ่มอุณหภูมิแล้วเนี่ย เขาสามารถละลายเพิ่มได้อีกค่ะ หมายความว่าสารละลายนี้อิ่มตัวที่อุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิคงที่ เมื่อเพิ่มอุณหภูมิให้เขานะคะ เราใส่ตัวละลายเพิ่มลงไป เขายังสามารถละลายได้อีก แต่เมื่อละลายแล้วถึงจุดจุดหนึ่งก็จะอิ่มตัว เราจะเรียกสารละลายเหล่านี้ว่าสารละลายอิ่มตัวยิ่งยวดค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ สารละลายอิ่มตัวเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเขาจะมีตัวละลายเนี่ยเหลืออยู่ที่ก้นบีเกอร์นะคะ อันนี้เป็นวิธีการสังเกตสารละลายอิ่มตัวค่ะ ถัดไปนะคะเราจะพูดถึงคอลลอยด์ค่ะ เอ๊คอลลอยด์คืออะไรนะ คอลลอยด์ค่ะก็คือของผสมที่ประกอบไปด้วยอนุภาคของสารที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ระหว่าง สิบกำลังลบเจ็ด ถึง สิบกำลังลบสี่ เซนติเมตรค่ะ ซึ่งก็จะกระจายตัวอยู่ในสารอีกชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งสารอีกชนิดหนึ่งเนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่าเป็นสารตัวกลางค่ะ สมบัติของคอลลอยด์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคอลลอยด์จะมีลักษณะขุ่นค่ะ เมื่อเราให้แสงผ่าน คอลลอยด์นะคะ จะเกิดการกระเจิงของแสงค่ะ เมื่อเกิดการกระเจิงของแสงทำให้เรานะคะ มองเห็นเป็นลำแสง เราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์ทินดัลค่ะ เหมือนดังในภาพนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟฉายค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสง ส่องผ่านของเหลวนะคะ สองบีกเกอร์นี้ บีกเกอร์แรกเนี่ยคือ solution ก็คือสารละลายค่ะ ส่วนบีกเกอร์ที่สองเนี่ยเป็น คอลลอยด์นะคะ เราก็จะเห็นว่าจะมีลำแสงเกิดขึ้นในสารคอลลอยด์ค่ะ สมบัติข้อที่สองของคอลลอยด์ค่ะ คือคอลลอยด์เนี่ยเมื่อวางทิ้งไว้ค่ะ เขาจะไม่ตกตะกอนค่ะ เนื่องจากว่าอนุภาคของคอลลอยด์เนี่ยจะมีขนาดเล็กค่ะ ชนิดของคอลลอยด์นะคะ หนึ่งค่ะ sol ค่ะ คือเป็นอนุภาคของของแข็งนะคะ ที่เขากระจายตัวอยู่ในตัวกลางที่เป็นของเหลวค่ะ เช่น แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ในน้ำค่ะ หรือสีทาบ้านนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามันจะมีลักษณะเป็นเหมือนของแข็งกระจายตัวอยู่ในของเหลวค่ะ สองนะคะ คือเจลค่ะ เจลเนี่ยเป็นอนุภาคของของแข็งที่มันกระจายตัวอยู่ในตัวกลางที่มันเป็นของเหลวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอนุภาคของของแข็งเนี่ยเขาจะใหญ่กว่าซอลค่ะ และก็จะมีพันธะที่มันเชื่อมโยงระหว่างโมเลกุลด้วย จึงทำให้เราเนี่ยเห็นลักษณะของเจลนะคะ มีลักษณะเหนียวหนืดค่ะ เช่น วุ้น เยลลี่ หรือว่าเจลาตินค่ะ สามนะคะ คือ อิมัลชัน อิมัลชันเนี่ยจะเป็นอนุภาคระหว่างของเหลวที่มันกระจายตัวอยู่ในตัวกลางที่เป็นของเหลวเหมือนกันค่ะ แต่เนื่องจากว่า อิมัลชันเนี่ย จะต้องมีสารอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่จะเป็นตัวประสานค่ะ คอยช่วยให้ของเหลวทั้งสองชนิดนี้รวมกันอยู่เป็นเนื้อเดียวกัน เราจะเรียกตัวประสานนี้นะคะว่า อิมัลซิไฟเออร์ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ น้ำสลัดค่ะ น้ำสลัดเนี่ยเกิดจากน้ำมันพืชกับน้ำส้มสายชูรวมกันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเขารวมกันเนี่ยมันก็จะยังไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจึงต้องมีตัวผสานซึ่งก็คือไข่แดงค่ะ จะทำหน้าที่เป็น emulsifier ผสานให้ของเหลวทั้งสองชนิดนี้สามารถรวมเป็นเนื้อเดียวกันได้ค่ะ สี่นะคะคือ aerosol ค่ะ aerosol เป็นอนุภาคของของแข็ง หรือของเหลวที่มันกระจายตัวอยู่ในตัวกลางที่เป็นแก๊สค่ะ เช่น ควัน ควันเนี่ยก็จะมีอนุภาคของของแข็งปนอยู่ในแก๊ส ฝุ่นละอองก็เช่นกันนะคะ หมอกและสเปรย์ก็จะเป็นอนุภาคของของเหลว ซึ่งเป็นหยดน้ำกระจายตัวอยู่ในแก๊สนะคะ แอโรซอลนี้ถ้าเกิดว่ามีการส่องแสงให้ส่องผ่านไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ทินเดลนะคะ เหมือนดังในภาพนี้เลยนะคะ ก็จะมีแสงส่องผ่าน ก็จะเห็นเป็นลำแสงนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าเป็นการกระเจิงของแสง มันก็คือปรากฏการณ์ทินเดลนั่นเองค่ะ ห้านะคะ คือโฟมของเหลวค่ะ โฟมของเหลวนี้ก็จะเป็นลักษณะของอนุภาคของแก๊ส แขวนลอยอยู่ในของเหลวค่ะ เช่น พวกฟองสบู่ ฟองเบียร์ ฟองน้ำอัดลมนะคะ หรือว่าครีมโกนหนวด หกค่ะ คือโฟมของแข็งค่ะ โฟมของแข็งนี้นะคะ เป็นอนุภาคของแก๊สที่แขวนลอยอยู่ในของแข็ง เช่น ฟองน้ำ เม็ดโฟม หรือว่าพวกขนมปังค่ะสำหรับสารแขวนลอยนะคะ หมายถึงของผสมค่ะ ที่มันประกอบกันขึ้นมาของอนุภาค ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ มากกว่า สิบกำลังลบสี่เซนติเมตรค่ะ ซึ่งจะกระจายตัวอยู่ในสารอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเราจะเรียกเขาว่าเป็นสารตัวกลางค่ะ ถ้าอนุภาคในสารแขวนลอยมีขนาดใหญ่มากกว่า สิบกำลังลบสี่เซนติเมตรมากๆเลยนะคะ เราก็จะมองเห็นส่วนผสมได้อย่างชัดเจน ถ้าเกิดเราวางทิ้งไว้เนี่ย เราก็จะเห็นเลยค่ะว่าเขาเนี่ยมีการตกตะกอน แต่ถ้าหากว่าอนุภาคของสารแขวนลอยนะคะ มีขนาดใหญ่กว่า สิบกำลังลบสี่เนี่ยไม่มากนะคะ ก็จะดูผสมกลมกลืนเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างสารแขวนลอยนะคะ เช่น น้ำโคลน น้ำแป้งดิบค่ะ เราจะเห็นนะคะ อย่างเช่นภาพนี้เนี่ยเป็นภาพของน้ำที่มันขุ่นๆเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีอนุภาคนะคะของผสม กระจายอยู่ในน้ำ ถ้าเราวางทิ้งไว้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีการตกตะกอนของอนุภาคของสาร ซึ่งมีอนุภาคใหญ่กว่า สิบกำลังลบสี่เซนติเมตรค่ะ ถ้าหากเราจะเรียงลำดับขนาดของอนุภาคนะคะ สารแขวนลอยเนี่ยจะมีอนุภาค ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยาวกว่า สิบกำลังลบสี่เซนติเมตร ส่วนคอลลอยด์ค่ะ จะมีอนุภาคเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่าง สิบกำลังลบเจ็ด ถึง สิบกำลังลบสี่เซนติเมตร ส่วนสารละลายค่ะ จะมีขนาดของอนุภาคเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยสั้นกว่า สิบกำลังลบเจ็ดค่ะ น้องๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าคอลลอยด์เนี่ยจะมีขนาดของอนุภาคอยู่ระหว่างกลางระหว่างสารแขวนลอยและสารละลายค่ะ ถ้าให้เขียนเรียงลำดับ ขนาดของอนุภาค เราก็จะเขียนได้ว่าสารแขวนลอยค่ะ จะมีอนุภาคใหญ่ที่สุดค่ะ รองลงมาก็จะเป็นคอลลอยด์ และที่เล็กที่สุดก็จะเป็นสารละลายค่ะ สำหรับการแยกอนุภาคของสารละลายคอลลอยด์และสารแขวนลอยนะคะ เราสามารถใช้กระดาษกรองค่ะ ซึ่งจะมีรูพรุนอยู่ทั่วทั้งกระดาษเลยนะคะ ก็จะมีขนาดของรูพรุนเนี่ย สิบกำลังลบสี่เซนติเมตร และใช้เซลโลเฟนค่ะ ซึ่งก็จะมีรูพรุนอยู่ทั่วทั้งเซลโลเฟนเลยนะคะ จะมีขนาด สิบกำลังลบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ เซลโลเฟนเนี่ยก็มาจากเซลลูโลสนะคะของพืช ถ้าเราจะแยกอนุภาคของสารละลายคอลลอยด์และสารแขวนลอย สามารถสังเกตได้ดังนี้นะคะ ถ้าเป็นสารละลายค่ะ เนื่องจากว่าเขามีอนุภาคเนี่ยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่าหรือว่าสั้นกว่า สิบกำลังลบเจ็ดเซนติเมตร เขาจึงสามารถผ่านไปได้ทั้งกระดาษกรองและเซลโลเฟนเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นคอลลอยด์นะคะ มีขนาดของอนุภาคเนี่ยระหว่าง สิบกำลังลบเจ็ด ถึง สิบลบกำลังลบสี่เซนติเมตรนะคะ จึงสามารถผ่านกระดาษกรองไปได้ แต่ไม่สามารถผ่านเซลโลเฟนได้ค่ะ ส่วนสารแขวนลอยนะคะ เนื่องจากว่าเขามีขนาดของอนุภาคเนี่ยใหญ่กว่าหรือว่ายาวกว่า สิบกำลังลบสี่เซนติเมตร เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจึงไม่สามารถค่ะ ผ่านทั้งกระดาษกรองและเซลโลเฟนไปได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะสรุปได้ว่าขนาดของอนุภาคของสารละลาย คอลลอยด์และสารแขวนลอยเนี่ยมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ สารละลายก็จะมีขนาดของอนุภาคเนี่ยสั้นกว่าหรือว่าเล็กกว่า สิบกำลังลบเจ็ด ซึ่งสามารถผ่านได้ทั้งกระดาษกรองและเซลโลเฟน ส่วนคอลลอยด์มีอนุภาคอยู่ระหว่าง สิบกำลังลบเจ็ด ถึง สิบกำลังลบสี่ ซึ่งก็จะมีขนาดของอนุภาคเนี่ยอยู่ระหว่างสารละลายและสารแขวนลอยนะคะ ก็จะสามารถผ่านกระดาษกรองไปได้ แต่ไม่สามารถผ่านเซลโลเฟนได้ค่ะ ส่วนสารแขวนลอยนี้ก็จะมีขนาดของอนุภาคใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าสารละลาย ใหญ่กว่าคอลลอยด์นะคะ ซึ่งก็จะมีขนาดใหญ่กว่า สิบกำลังลบสี่เซนติเมตร ซึ่งไม่สามารถผ่านทั้งกระดาษกรองและเซลโลเฟนไปได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสารละลาย คอลลอยด์และสารแขวนลอยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะน้องๆ